คันนี้ลูกค้าจากออนไลน์นะครับ ลูกค้าทำสัญญาผ่านนะฮะรับรถทันทีนะครับ คันนี้บริการทำสัญญาถึงบ้านนะครับ ใครที่กำลังมองหารถนะครับ ต้องการรับรถด่วนนะฮะสามารถติดต่อเอมาได้ เดี๋ยวคันนี้จะพาไปดู ATIV Premium Luxury สีขาวมุกกันนะครับ ไปครับไปดูกันเลย คันนี้ ATIV Premium Luxury สีขาวมุกนะฮะ เบื้องต้นนะฮะลูกค้าทำผ่านออนไลน์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำสัญญาถึงที่ด้วยนะครับ คันนี้สัญญาอนุมัติรับรถทันทีนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูกันหน่อยนะฮะ คันนี้ยังไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติม แต่ว่าลูกค้าเนี่ยมี plan ที่จะติดตั้งชุดสเกิร์ตเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าอาจจะมาติดตั้งภายหลังนะฮะ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหกพัน บาทนะครับ รวมค่าสีขาวเรียบร้อยแล้วนะฮะ คันนี้ได้เป็นระบบออปชันจัดเต็มนะครับของเรานะครับ นั่นก็คือตัวกล้องรอบคันนะฮะ เซ็นเซอร์รอบคัน ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ ปรับไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะครับ กระจกมองข้างจะได้มาเป็นสีดำ piano black แบบนี้เลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นเกรดรุ่นพรีเมียมนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวก็จะได้เป็นกระจกสีขาวเช่นกัน แต่ถ้าเป็น Premium luxury ก็จะมีความต่างกันนะฮะ คันนี้ติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย รับประกัน สาม ปี หนึ่งแสน กิโลนะครับ จากทางโตโยต้านะฮะ เป็นของแท้ทั้งหมดนะครับ ด้านหลังมีกล้องมองหลังขณะถอยให้นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย ระบบความปลอดภัยครบครันนะฮะสำหรับคันนี้ สำหรับลูกค้านะครับ ก็ทักมาคุยนะฮะเบื้องต้นคุยแค่แป๊บเดียวนะฮะ ก็ตัดสินใจจองผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ ก็บริการทำสัญญาถึงที่แล้วก็รับรถทันทีนะฮะ คันนี้ถือว่ารับรถด่วนมากๆนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะฮะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่าให้เป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับสำหรับเกรดของตัว Premium Luxury ออปชันก็ครบนะครับ คันนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงลึกรายละเอียดของตัวออปชันกันมาก พามาดูเบื้องต้นก่อนส่งมอบกันนะครับ เผื่อว่าใครนะฮะที่กำลังดูอยู่หรือว่าเพิ่งมาติดตาม A นะฮะก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังกันได้ เพราะว่าก่อนส่งมอบเนี่ย A ก็จะมีการอัปเดตรีวิวนะครับแบบนี้ให้ดูกันนะครับ เผื่อว่าใครกำลังมองหารุ่นไหนสีอะไรก็สามารถเข้าไปดูได้ในคลิปของ A นะครับอ่าโอเคก็เดี๋ยวเตรียมรถส่งมอบลูกค้าก่อนนะครับ